สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เชอรี่
สวัสดีครับน้องปาล์ม
อยู่กับผมปาล์มเอง วันนี้มาทำความรู้จักกับพี่เชอรี่กันนะครับ ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของ SBAC นะครับ และ ได้ประสบความสำเร็จในด้านการเรียนกิจกรรมและการทำงานนะครับ ขอเชิญพี่เชอรี่แนะนำตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันพันจ่าอากาศตรีหญิงวราภรณ์บุญเกื้อค่ะ ตอนนี้ปฏิบัติงานอยู่ที่กองทัพอากาศในตำแหน่งเจ้าหน้าที่ต้อนรับบนอากาศยานกองบิน 6 ค่ะ
หุยแอร์โฮสเตสเลยอะ และพี่เชอรี่มีความประทับใจในรั้ว SBAC ของเรายังไงบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านผอ.ด้วยนะคะ ที่ทำให้เชอรี่เนี่ยนะคะได้รับทุนกิจกรรม 100% ด้วย และสำหรับความประทับใจของที่นี่นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่านคณาจารย์นะคะ คณาจารย์ที่นี่ค่ะ ท่านมีความเป็นกันเองมากๆนะคะ
ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการให้คำปรึกษาเรื่องเรียน จนแม้กระทั่งมาถึงเรื่องส่วนตัว ท่านให้คำปรึกษาดีมากๆเลยค่ะ ประทับใจมากๆนะคะ แล้วก็เรื่องเพื่อนด้วยค่ะ จากมัธยมเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นวิทยาลัยใช่ไหมคะเพื่อนก็จะต่างกันอยู่เหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่าที่นี่เนี่ยนะคะ ดูแลกันแบบ เป็นเพื่อนช่วยเพื่อนจริง ๆ ค่ะพอมาเรียนที่นี่เพราะว่าเราเป็นเด็กกิจกรรมใช่ไหมเราจะ
ใช่ครับ ครับผม
แบบมีกิจกรรมเยอะ พอมาถึงปุ๊บคุณครูสั่งการบ้าน เราอาจจะตามไม่ทันอย่างเงี้ย เพื่อนแบบ คอยจดให้เลคเชอร์ให้เพื่อนช่วยกันดีมากเลย
ใช่ครับ คอยส่งงานอะไรแบบนี้
ประทับใจมากๆค่ะ
ครับ แล้วพี่เชอรี่เรียนเคยเรียนสาขาอะไรมาก่อนครับ
ค่ะสาขาที่พี่เรียนตอนอยู่ที่ SBAC นะคะ พี่เรียนสาขาภาษาต่างประเทศค่ะ
อ๋อ แล้วพี่เชอรี่มีความภาคภูมิใจในการเรียนภาษาต่างประเทศยังไงบ้างครับ
โอ้โห ภูมิใจมาก ๆ เลย แต่ก่อนอื่นต้องออกตัวก่อนเลยนะคะตอนที่มาสมัครที่
ครับ
SBAC เนี่ย พี่ไม่ได้ลงที่สาขาภาษาต่างประเทศ
อ้าวแล้วลงที่ ภาษาอะไรไว้อะครับ
ลงต่างสาขาไว้ค่ะ ไม่ใช่สาขานี้ คือเราอะเรียนไปแล้วเทอมนึงแต่เรารู้สึกว่า
ครับ
เอ๊ะ มันยังไม่ใช่ตัวเองอะมันเรียนไปแล้วมันยังไม่ใช่ เราก็เลยอีกเทอมนึงเราก็เลยเปลี่ยนเลย
ครับ
ก็เลยมองหาตัวเลือกที่คิดว่ามันเข้ากับตัวเรา นั่นก็คือสาขาภาษาต่างประเทศนั่นเอง
ครับ
พอเรียนไปแล้วแบบ เฮ้ยมันใช่อ่ะ มันเป็นตัวเราอ่ะ มันแบบเราแบบ born to be เกิดมาเพื่อที่จะเข้าสาขานี้อะไรอย่างเงี้ย เรียนไปคือสนุกมากชอบมากค่ะและที่สำคัญนะคะ
ครับ
พอเรียนไป ไม่ผิดหวังเลยจริงๆ เพราะว่าภาษาอังกฤษเนี่ยมันใช้ในชีวิตประจำวันได้แบบทุกวันเลยก็ว่าได้ แล้วก็อย่างในอนาคตนะคะ
ครับ
ว่าจะเป็นการทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาษาแม่คือภาษาไทยใช่ไหมภาษาที่สองคือภาษาอังกฤษเลย
ครับ
คือแบบ ได้ความรู้มากๆค่ะจากวิทยาลัยที่นี่ แล้วก็เรื่องหลักสูตรการเรียนการสอนของสาขาภาษาต่างประเทศนะคะ ขอบอกเลยว่าดีมากๆ ตอนแรกเป็นคนที่ ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่ แต่พอมาอยู่ที่นี่เนี่ยรู้สึกเหมือนได้รับการเพิ่มพูนขัดเกลาไปมากขึ้นทำให้เราแบบได้รู้ภาษาอังกฤษได้แบบได้วิธีการใช้ที่ถูกต้อง คือที่นี่หลักสูตรการเรียนการสอนกับภาษาอังกฤษคือดีมากๆ และที่นี่นะคะก็ยังมีคุณครูชาวต่างชาตินะคะ มาสอนด้วยในหลักสูตรการสอนภาษาอังกฤษค่ะ ได้เรียนกับเจ้าของภาษาเลย
อือหือ
ได้ออกเสียงหน้าห้องแบบทำให้เราแบบกล้าพูด กล้าใช้กล้าคิดภาษาอังกฤษมากขึ้นด้วย
ครับผมก็รู้สึกว่าโรงเรียนตั้งแต่โรงเรียนเก่าผมพูดได้แค่ A B C อะครับมาโรงเรียนเนี้ยผมได้พูดได้ G E F E ด้วยครับ
โอ้โหเยอะขึ้นกว่าเดิมมากเลย
แน่นอนครับผมได้ข่าวว่าพี่เป็นเด็กกิจกรรมตอนอยู่ SBAC นี่พี่ทำกิจกรรมอะไรให้โรงเรียนบ้างครับ
กิจกรรมที่นี่นะคะมีเยอะแยะมากมายหลากหลายเลยนะคะก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนค่ะ
ครับ
อย่างพี่เนี่ยถนัดในเรื่องการเต้นนะคะ พี่ก็ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์ของทางวิทยาลัยค่ะ
ครับ
ซึ่งทำให้พี่เนี่ยได้รับทุนกิจกรรม 100%ด้วย
โอ้
ใช่ค่ะ ก็เป็นทุนแบบทุนเรียนนะคะในการทำช่วยกิจกรรมของโรงเรียนนั่นเองค่ะ
ครับ
ก็เป็นตัวแทนนะคะเชียร์ลีดเดอร์ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันต่างๆนะคะ
ครับ
ก็เรียกได้ว่าชอบมากพอได้ไปเต้นนะคะ
ครับ
<laughs> ได้เต้นกับอาจารย์โจ๊กนะคะ ชอบมากสนุกมากๆเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ การเต้นเนี่ยเป็นหลักๆอยู่แล้วการเป็นเชียร์ลีดเดอร์ก็ต้องเต้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เริ่มจากการจะไปแข่งขันเราก็ต้องทำการฝึกซ้อม ฝึกฝน แล้วก็มีความอดทนแล้วก็ต้องมีวินัยด้วย
ครับ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยนะคะมันทำให้พี่แบบได้รับการปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนนี้เลย
พี่เชอรี่ช่วงโควิดพี่มีวิธีการป้องกันอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ส่วนพี่นะคะเริ่มจากตัวพี่เลยก่อนที่จะออกจากบ้านเช็คกระเป๋าตัวเองเลยค่ะว่ามีแมสไหมนะคะสองมีเจลล้างมือไหมนะคะ ใส่แมสล้างมือนะคะ ออกจากบ้านแค่นี้ค่ะนะคะ ก็เป็นการป้องกันโควิดแบบง่ายๆของตัวพี่เอง
ครับ
หรือไปถึงนะคะ เป็นมาตรการของที่ทำงานของพี่ก็มีค่ะ ก่อนที่จะเข้าไปที่ทำงานนะคะ จะมีการวัดไข้
ครับ
นะคะ แล้วก็มี น้ำยาฆ่าเชื้อที่พื้นนะคะก่อนที่จะเข้าไปที่ทำงานค่ะ
อืม
เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็จะปลอดภัยจากโควิดแล้วค่ะ
ครับ สุดท้ายนี้ผมอยากให้พี่เชอรี่ฝากถึงน้องๆและผู้ปกครองทางบ้านหน่อยครับ
ค่ะนะคะพี่อยากฝากถึงน้องๆก่อนเลยนะคะ พี่อยากให้น้องๆเนี่ยมี passion ค่ะสำหรับการมี passion เนี่ยนะคะมี passion แล้วแล้วก็มี inspiration แล้วนะคะ แรงบันดาลใจนะคะ มีแรงบันดาลใจการมี passion เนี่ยมันเป็นการที่ทำให้เราเนี่ยมุ่งมั่นฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆนะคะ
ครับ
ให้ประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ และแน่นอนว่าพอเรามุ่งมั่นฝ่าฟันไปแล้วนะคะ แน่นอนว่ามันประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วเราก็จะภูมิใจในตัวเราด้วยนั่นเองค่ะ และสำหรับผู้ปกครองนะคะ ก็อยากจะให้หันมามองค่ะที่ SBAC นะคะ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนั่นเองนะคะสำหรับลูกๆนะคะ ของคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้กับลูกๆหลานๆนั่นเองค่ะ แน่นอนว่าที่นี่เนี่ยสร้างอนาคตให้กับ น้องๆแน่นอนค่ะ
และสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณพี่เชอรี่มากนะครับพวกเราสองคนขอตัวลากันไปก่อนบ๊ายบาย
ค่ะ